สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีตัวอย่างของ ABB Drive นะครับรุ่น ACS800 มาให้ดูเป็นกรณีศึกษานะครับ สำหรับปัญหาของตัวนี้นะครับก็คือมันโชว์ fault short circuit ในเฟส W นะครับช่วงที่ทำการทดสอบนะครับซึ่งปัญหาก็เกิดจาก IGBT นะครับ IGBT ด้านในมีปัญหานะครับซึ่งคลิปนี้นะครับแอดมินก็ จะให้ดู คลิปในช่วงที่แอดมินทำการเปลี่ยน IGBT นะครับแล้วก็หลังจากเปลี่ยนเสร็จก็มาติดตั้งแล้วก็ทำการทดสอบนะครับ สำหรับ IGBT ที่แอดมินเปลี่ยนนะครับตรงนี้นะครับปัญหาจริงๆเกิดขึ้นเฉพาะเฟส W นะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัตินะครับในอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะครับถ้าเกิด fault ที่ตัวใดตัวหนึ่ง ก็จะทำการเปลี่ยนทั้ง 3 โมดูลนะครับซึ่งในที่นี้นะครับแอดมินก็เปลี่ยนทั้ง 3 โมดูลก็คือเปลี่ยนทั้งเฟส U V แล้วก็ W
There ain't no contact to miss it. It's a power supply. So now I got to call him up and say, are you talking? It's good on YouTube.
ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับคือตัวที่เปลี่ยน IGBT นะครับ หลังจาก เปลี่ยน IGBT เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เอามาทำการติดตั้งแล้วก็ทำการทดสอบนะครับก็ปรากฏว่าใช้งานได้ดีนะครับ เดิมทีก็คือ เมื่อทำการทดสอบนะครับจะเกิดการ short circuit นะครับ ในซอฟต์แวร์จะโชว์ว่า short circuit นะครับ ก็คือ short circuit module number 3นะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยก็จะมีอินเวอร์เตอร์3ตัว อินเวอร์เตอร์1อินเวอร์เตอร์2แล้วก็อินเวอร์เตอร์3นะครับเมื่อตอนแรกนะครับที่ทำการทดสอบก่อนที่จะ ทำการ เปลี่ยน IGBT นะครับก็จะมี fault โชว์ที่นี่นะครับโชว์ว่า short circuit ที่โมดูลหมายเลข3นะครับก็คือโมดูลนี้นะครับแล้วหลังจากที่เปลี่ยน IGBT เรียบร้อยนะครับก็ทำการทดสอบอีกรอบก็ปรากฏว่าทำงานได้ดีนะครับ ปกติดีนะครับ